ได้มาพบคนงาม ซื่อสาวแหล่ โอ้ สาวแหล่บ้านนา โอ้ย
โอ้ย
เป็นไงเพื่อนเนี่ยนี่ คือบ่คือขี้ หาหน่อไม้กินแลงเนาะ โอ้ยเศรษฐกิจก็บ่ดี
เครียดเด้ เครียด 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 เครียด
เบิ่งแหน่
เฮ้ย
เบิ่งหน่อไม้ โอ้ พอได้แกงอยู่ดอกมื้อนี้
โอ้ย
พอได้แกงอยู่ดอก
คิดนำนายกเด้ โอ้ย เป็นจั่งใดเนาะ ประเทศไทยนี่เนาะ เลือกนายกนี่เนาะ
โอ้ย
โอ้ย คือมาคิดต่อคิดต่างคิดนั่นแท้เนาะ คิดนำแท้เนาะ
เครียดเด้
โอ้ย
หน่อไม้ก็พอแกงแลง
แฮงดอก เศรษฐกิจบ่ดี
เศรษฐกิจ
แฮงมันเป็นจั่งซี้อีกเนาะสูเนาะ เออ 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 เฮ้ย อยากได้ประชาธิปไตย
โอ้ ยายนี่นั่งเฮ็ดหยังวะ กุมขมับอยู่ผู้เดียว เอ้า เฮ็ดหยังนั่นน่ะ
เอ้า ผู้ใดน่ะ เอ้า
อันใด
บ่าวอุดร
อันใด
เจ้าเฮ็ดหยัง
โอ้ หาหน่อไม้ไปแกง เครียดอยู่เดี๋ยวนี้ บ่มีแนวกินแลงเลยเดี๋ยวนี้ โอ้ เครียดคัก
ใหญ่บอกเถอะเรื่องเศรษฐกิจนี่ มา มา มาคุยกับข่อยก่อน มา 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 บ่ต้องเกรงใจ เร็วๆ
ข่อยว่าสิเซากินเหล้าแหม ข่อยเกรงใจเจ้า
เฮ้ย มาโลด มาโลด มากินเป็นหมู่ข่อยแน่นี่นะ เร็ว
โอ้ย เออ เดี๋ยวนั่งเป็นหมู่เด้อ
ๆ มา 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 มา
โอ้ย แต่ว่าข่อยบ่กินเด้ ข่อยบ่กินเด้
เออ มา อุ้ย
ข่อยบ่กินเด้ล่ะ
มันบ่คือตัว
โอ้ ตาย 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 โอ้ แป้งเจ้าก็นะน้อยๆ เนาะ
โอ้ย ยังว่าทุกข์แฮงยังว่า
ทุกข์อีหยังนี่นี่
ย้อนเศรษฐกิจนี่แหละ เหลือไม้แป้นเดียวนี่ เหลือแป้นเดียวนี่
เหลือแป้นเดียว
แม่นอันอื่นขายหมดแล้ว ขายซื้อเหล้าหมดแล้ว เอาเป๊กนำกันนี่ บ่าวอุดร โอ้ย บ่ต้องเกรงใจ บ่ต้องเกรงใจ เอา
โอ้ เกรงใจ เศรษฐกิจก็บ่ดี บ่มีเงินมีคำเลยนี่ รัฐบาลก็บ่ดี จักยามใดสิ อัน กกแตก กกโตอิหยังก็จะแม่น
โอ้ย
จะสั่งให้หยังว่า โอ้ย
ข่อยละปวดหัว ข่อยก็ปวดหัวกัน ข่อยก็ปวดหัวนำกัน
แต่กี้ก็บ่ยื่นศาลได้นี่ กกแตก กกอิหยังนี่
โอ้ย
กกน กกอิหยังนี่ แม่งจะแม่นตาสั่งแฮงเลยนี่
ข่อยคิดนำนายกนี่ ข่อยนอนบ่หลับ ข่อยเครียดแฮง
เออ พี่เชษฐ์พี่หยังนั่นสิให้เป็นนายกคนที่ 31 32 ก็บ่ให้เป็นจักเทื่อ
ลุ้นว่าแม่นเลข
ลุ้นว่าแม่นเลข
โอ้ย
โอ้ย เจ้าเป็นจั่งใด
เอาเป๊กยกก่อนตัวยกก่อนตัว
โอ้ เกรงใจ เฮาเกรงใจเจ้า
เอ้ย กินเป็นหมู่กันไอ้เว้ากันเนาะ เฮาม่วนนี่
โอ้ย เจ้าเป็นหมู่จั่งใด เจ้าเป็นแม่ย่ามันยังให้เอิ้น
เอ้ย
หมู่จั่งใด
เอายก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  บ่าวอุดร เอ้ย กินนำกันนี่ เอ้ย เว้ามาแล้วข่อยละนั่นโลดตัวข่อยนะ เอา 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 โอ้
โอ้ย เจ้าเป็นจั่งใด เครียดบ่
เครียดแล้วเนาะ
คือได้เอาขวดน้อย
โอ้ย มันเศรษฐกิจบ่ดีเนาะ
เศรษฐกิจบ่ดี
เออ จั่งได้ขวดใหญ่หัวละ มันงบได้แค่นี้
งบได้แค่นี้
งบได้แค่ขวดน้อย
โอ้ ขนาดว่าแข็งเกรงใจเจ้าอยู่นี่ สาวอุดร เกรงใจเจ้าเด้นี่ โอ้ย
อ้าว
เกรงใจเจ้า
บ่ต้องเกรงใจ บ่ต้องเกรงใจ
บ่ บ่ ข่อยบ่กินแล้ว
นี่สิมาเกรงใจหยังกันเอ้ย ไทบ้านเดียวกันเว้ย กินเป็นหมู่เป็นพวกกัน
โบกใหญ่โพด
เฮ้ย
นี่มันเป็นน้ำเปล่า
มันสิน้ำเปล่าอีหยัง
ได้มาพบคนงาม ซื่อสาวแหล่ โอ้ สาวแหล่บ้านนา โอ้ย
โอ้ย
เป็นไงเพื่อนเนี่ยนี่ คือบ่คือขี้ถือหยังเลยนี่ เคาะยังบ่ถืกคีย์เด้นี่ฮะ
อี มันมึนๆ ตึงๆ เลยแหม โอ้ย เอาเป๊ก เป๊ก เป๊กสุดท้าย เป๊กสุดท้าย เป๊กสุดท้าย
โอ้ หมอเพี้ยนนี่แม่ เพี้ยนนี่แม่ โอ้ย
เอาเป๊กดู เป๊กดู โอ้ย มา มา ยกดู ยกดู
โอ้ย เพี้ยนนี่ บ่รู้เรื่องเลยไป เฮ้ย
แล้วเป็นได
อันไหน
เรื่องนายกโตแหมเสี่ยว
ก็อย่าแม่งเหลียว ไผสิเป็นนายกนายอีก อย่าแม่งเหลียว บ่ได้หาข้าวให้เฮากินดอกเพี้ยน
แม่นแล้ว แม่นแล้ว
ไอ้
เอาเป๊กสุดท้าย
บ่ได้หาข้าวให้กินดอก
เป๊กสุดท้าย เอาเจ้าโตเอาเป๊กนี่ เฮาสิเอาขวดนี่เลย บาดเนี่ย เออ เอา ชน ชน โอ้ เอา เสี่ยวนี่แหม
เอาเพี้ยน เหล้าเบิดแล้วแหม เจ้าคือสิมีเงินซื้อละเพี้ยน เหล้าเบิดแล้วแหม
บ่ต้องยาก บ่ต้องยาก
อีหยัง
เฮือนยายศรี ไปเอามาเลย กลมบักใหญ่เลย
เอาคือว่าบ่มีเงินเมื่อกี้นี่
อย่าแม่ดอก มีแล้วตอนนี้ มีหลายโพด
เหล้าเข้าปากความอยากบ่มี
บ่ยาก
บ่ยาก
แม่นแล้ว บ่ยาก
เอามาอีกกลมหนึ่งเพี้ยน ได้มาพบคนงาม ซื่อสาวแล้ว อย่าไปยาก อย่าแม่ง การเมืองสิเป็นจังใด ขอแค่จวดอย่างเดียว <laughs> ไปจวด ไปเอามาอีกกลมหนึ่ง